สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นไงต้องงวดนะครับ สิเป็นให้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลข เกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อเราให้แบบนี้เด้อค่ะ คลิปแรกเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นนะคะ เพิ่นให้ หนึ่งสองเกตนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งสองแปดนี่จะจะเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ นะคะ ถ้าตัดข้างนั้นจะเป็นหนึ่งสองนะคะ นะคะเพิ่นให้แบบนี้แล้วก็ให้วิ่งสองบน นะคะ มันก็ออกหนึ่งสองนะคะ แล้วก็คลิปต่อมาของเพิ่นมันก็จะเป็น เอ่อเด็กน้อยแฝดนะคะ เด็กน้อยแฝดสามคนนี่นะคะ แต่ละคนเพิ่นให้ผู้ละคู่นี่นะคะ นะคะ แล้วเพิ่นก็ตัดสองตัวลงมาให้นะคะก็มีสองหนึ่งนะคะ เด็กน้อยแฝดสามคน แล้วต่อมาก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ของพ่อยอดนี่มีสามคลิปแล้วค่ะ คลิปโค้งสุดท้ายนี่จะเป็น เอ่อเลขสูตรคำนวณของเพื่อนจะมีคลิปเดียว คลิปโค้งสุดท้ายนี่คือคือเด็กน้อยแฝดนะคะ สรุปว่าเด็กน้อยแฝดโค้งสุดท้ายเน้นให้หนึ่งสองกับสองสามนะคะ กับผลปรากฏว่าเลขออกแปดหนึ่งสองนะคะ สำหรับมือนี้นะคะ มือนี้พ่อเราจะ ให้เลขสูตรคำนวณ แต่ว่าของเด็กน้อยแฝดนะคะ เด็กน้อยแฝด หลานเพิ่นสามคนเนี่ยนะคะ จะให้เป็นมือใดนะคะ วันที่ผ่านมาแม่เพิ่นก็ได้เป็นแสนกว่านะคะเพิ่นจะให้เป็นมือใดเข้ามาคอยฟังน้ำกันนะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อยอดบุรีรัมย์นะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะ เด็กน้อยแฝดหลาน แม่เพิ่นโชคดีบ่
ครับไปแมนกลัวหมดที่แล้ว
อืมโอ้ยเสียดายเนาะ
ครับนี่โทรศัพท์ผมให้สึกมันส่งไม่ได้แล้วครับส่งถ้าจะสมัครไลน์ก็สมัครเบอร์นี่แหละครับ ไม่มีไอดีไลน์หรอกธรรมดาของ
เบอร์ใดค่ะ เบอร์เบอร์ที่ที่ว่าสอบนั้นบ่ค่ะ
ครับไอ้เบอร์ที่เคยติดต่ออะไรไอ้ไอ้ศูนย์หกสาม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เอ่อร้านเพิ่นนี่ เด็กน้อยแฝดสามคนนี่เพิ่นจะบอกมื้อใดก็พ่อ
เขาว่าวันพระ
อ๋อวันพระ
ครับ ของพระเดี๋ยวจะให้แม่เขาส่งไลน์มาให้แล้วตอนนี้ จะโอ้โหเดี๋ยวจะให้เขาถ่ายรูปมาให้ด้วยไม่รู้ยังไงเมื่อวาน พยายามถ่ายแต่กล้องผมมันเสียให้เด็กมันทำให้ทีนี้มันลบไลน์หมดเลย เขาทำใหม่
อืม เสียดาย
ไม่ได้
มันพ่อเอามางวดแรก งวดแรกก็บ่มีคนซื้อนำเพิ่นก็เบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นงงอยู่ว่าเด็กน้อยบอกคือหลายโต
ครับ
หนูก็อธิบายอยู่ว่าเลขมันหลายหางเพราะมันเป็นเด็กน้อยแฝดสามคนแต่ละคนเพิ่นสิบอกผู้ละหางมันบ่หนูเข้าใจถูกบ่
ครับถูกครับไอ้ไงไอ้ตอนหลังเขาวันเน่นอะไรหนึ่งสองสองหนึ่งเลยครับ
แม่นค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็เน้นให้ เพิ่นก็เน้นให้หนึ่งสองกับสองสามเด้อที่หนูเอามาลงที่พ่อโทรมาคลิปเด็กน้อยแฝด
ครับ ครับ
โค้งสุดท้ายเพิ่นก็เน้นให้หนึ่งสองกับสองสาม
ครับ ครับ
อืมแต่หนูเอาไปลงช่องน้อย อ้าวสรุปว่าเพิ่นก็ให้ ให้เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นโค้งสุดท้าย สรุปว่าเพิ่นจะให้วันพระแม่นบ่ค่ะ
ครับเดี๋ยวถ้าถ้าเขาให้มาอย่างไรเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกให้ลงคลิปไอ้ อีกหน่อยสามแปดอีก
ค่ะค่ะงวดที่ผ่านมาบ่มีผู้ใดซื้อบ่ได้โชคดีนำขอโทษหลายๆเด้อค่ะงวดสิมานี่ค่ะเพิ่นส่งมาให้ก็คิดว่าจะมีคนลงทุนนำอยู่ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นเลขสูตรคำนวณของพ่อก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับจะเอาคำนวณผมไปก่อน
อ่าหนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับเอาอย่างนั้น วิ่งหกคนครับ
วิ่งหกบน
ครับ วิ่งล่างศูนย์ครับ
วิ่งหกบน
ครับ
วิ่งล่าง ล่าง
วิ่งศูนย์ครับ
ล่างวิ่งศูนย์
ครับจับคู่สามตัวบนครับ
เลือกกาแฟดำไม่ใช่
สามตัวบนครับ
สามตัวบน
ครับสองหกศูนย์
สองหกศูนย์ค่ะ
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งค่ะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ครับเอาทีนี้เน้นอยู่ที่ สองหกศูนย์กับสามหกหนึ่งครับ
สามหกหนึ่งกับสองหกศูนย์เป็นตัวเน้น
ครับตัวกันคือห้าหกเจ็ดครับ
เอาเลขสองตัวมีบ่ค่ะ
ครับมีครับบนล่างเลยครับ หกศูนย์หกหนึ่งครับ
หกศูนย์ หกหนึ่ง
ครับแล้วก็สองสอง
เก้าสอง
สองสองครับสองสอง
สองสองหรือเก้าสองก็พอ
สองสองครับสองสอง
อ๋อสองสอง
ครับแล้วก็สองสี่
สองสี่
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับ เอ่อ หกศูนย์หกหนึ่งตัวเน้นครับ
หกศูนย์กับหกหนึ่งเป็นตัวแน่น
ครับส่วนสองสองสองสี่หกเจ็ดตัวกันครับ
อ๋อเลขสองตัวนี้สามารถไปบนล่างมันปะค่ะ
ครับ ครับทีนี้พิเศษล่างอีกเหมือนเดิมครับ
พิเศษ พิเศษล่าง
ครับเป็นศูนย์ครับ
แปดศูนย์เม็ดเดียว
ครับตัวกันสองศูนย์ครับ
กันสองศูนย์
ครับมีแค่นี้แหละครับงวดวันที่สิบหก โอ้วันที่หนึ่งลืมไปวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม
วันที่หนึ่งตุลา
ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เดี๋ยวเด้อค่ะหนูทวนจักหน่อย
ครับ
ค่ะแนวทางของอาจารย์ยอดงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกหก ข้างบนให้เลขวิ่งเลขแล่นหกตัวเดียว จับคู่ให้สองหกศูนย์สามหกหนึ่งห้าหกเจ็ดตัวเน้นคือสองหกศูนย์กับสามหกหนึ่งตัวกันคือห้าหกเจ็ด สำหรับเลขสองตัวหกศูนย์หกหนึ่งเป็นตัวเน้นสองสองสองสี่หกเจ็ดเป็นตัวกันทั้งหมดทั้งมวลนี่สามารถไปกลับบนล่าง สำหรับเลขล่างพิเศษคือให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว พิเศษคือแปดศูนย์ตัวเน้นตัวกันคือสองศูนย์ นนทิยาลองถือว่าค่ะพ่อ
ครับถูกต้องเลยครับ
อ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่ออาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะสำหรับผู้ใดรอเด็กน้อยแฝดนะคะหลานของพ่ออาจารย์ยอดนี่นะคะ ก็เป็นวันพระนะคะวันพระเพิ่นจึงจะให้ลูกเพิ่นจับนะคะงวดที่ผ่านมานี่แม่เพิ่นก็โชคดี รับไป แสนกว่านะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของ อาจารย์ยอด บุรีรัมย์นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้ต่องวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็วิ่งบนวิ่งหก นะครับ จับคู่ให้กับสามตัวก็มีสองหกศูนย์ สามหกหนึ่ง กับห้าหกเจ็ดนะครับ เลขสามตัวเพิ่นก็เน้นให้สองหกศูนย์กับสามหกหนึ่งนะครับสำหรับเลขสองตัว ข้างบนนี่เพิ่นก็ให้หกศูนย์หกหนึ่ง สองสองสองสี่หกเจ็ดนะครับ เพื่อกันเน้นให้หกศูนย์กับหกหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นตัวร่องนะครับ ครับก็มีมีวิ่งล่างอีกนะครับ วิ่งล่างกับวิ่งศูนย์นะครับ ล่างพิเศษมันก็จับคู่ให้ แปดศูนย์ เป็นตัวเน้นกับสองศูนย์เป็นตัวกัน นะครับอันนี้สำหรับเลขข้างล่างนะครับ ครับไปครับนะครับ เหมือนล่างนะครับกับฟังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ